ได้จบครับรอบเดียวมั้งเนี่ย แคทหรือเปล่าอ่ะ
ใช่เมื่อกี้แค่
น่าจะเป็นดงตรงนั้น ได้สีอะไรอ่ะ
สีเหลือง
เออ ดวงดีไปเปล่า
แน่นอน
แล้วปกตินอนกี่โมงครับ
ปกติประมาณตีสี่ตีห้าครับก็ไปแล้ว
อืม ประมาณตีสี่ตีห้าก็ใช้คำว่าก็ปล่อยตีสี่ตีห้าจะเช้าแล้วนะครับ
อะอะไรนะ
ตีสี่ตีห้าเกิดแต่เช้าอยู่แล้วนะ
อ๋อ
<laughs> อ้าวครับขายทองมาขายหน้ากระดาษเขียวได้ไหมครับ
ได้เลย
ขอบคุณครับ เฮ้ยลืมจอดให้เก็บ ของก่อน แล้วปกติ ทำเงินยังไงครับ ถ้าไม่ว่างไปทำไม
ปกติก็ ไม่ค่อยได้ฟาร์มครับมีวันนี้แหละเพิ่งไปฟาร์ม ก็จกปูนขายเอาอะ ขอบคุณค่ะ
จบปูนจบปูนไม่เบื่อเหรอครับ แล้วสรุปเรามียาขายไหม
ยาไม่มีเลยอะ
อะไรที่ทำไว้ล่ะเอาไว้ขายจุดสิบเหรอ
น่าเอาไว้น่าจะเอาไว้ขายเล่นครับ
มีธุระอะไรต้องไปทำหรือเปล่าครับ
ไม่มีครับพี่จะไปไหน
งั้นยืมตัวมานั่งรถเล่นได้ไหมครับ อะไร
โอ้
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ อ้าวนี่ก็เห็นทิวไปทำ
ยืมตัวมาไปนั่งรถเล่น
ก็เห็นเราไม่มีอะไรทำนี่ก็ครูดาวจบแคปกว่าจะจบได้ทีก็ตำรวจหมดแล้วไอ้ยตำ มันจบไม่ได้แล้วไง ไม่ได้ยืมตัวครับจะพูดว่ายืมตัวก็ไม่ได้ ต้องบอกว่าจองตัวเลยได้ไหมครับเดี๋ยวมานั่งขายยา อะไรอ่ะ พูดอะไรผิด
อะไรเนี่ย
พยายามจะไปเล่นอยู่ แต่พอจะไปเล่น
อะไรนะ
อ้าวนี่อ้าวแป๊บนึง
พี่ไม่ได้ไฟเลยพี่แต่
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเออ
พี่เชอร์ทำอะไรอ่ะ
ไม่ติวดีครับ
ตอนนี้สวัสดี
มานั่งคุยกับพี่แล็บ
ครับ
ไอ้เกียวมาใครอ่ะ ไอ้เกียว อะไรยังไงเนี่ย
รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง เตรียมตัวด้วยพวกเราโทนี่หลังนี้คือเตรียมตัวด้วยนะน้อง
อะไรครับ
เอ่อเป๋า หนึ่งสี่เจ็ดสี่ครับ
พี่ละก็มีน้องสาวละ
ใครอ่ะ
เนี่ย
เธอไงพี่เวนลี่
หนึ่งหนึ่งไงนะครับ
รับ
หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดครับขอโทษที
จะเอาเข้าตระกูลเหรอ
ไม่ไม่ยังดีเดี๋ยวดี
แป๊บนึงครับ
หนึ่ง
พิจารณาก่อนก็ได้
เท่าไหร่นะครับเออมีแล้ว
หมื่นห้าสามร้อยครับ หนึ่งสี่สองแปดครับ
อะไรอะไรรับเป็นอะไรนะ
อ๋อสวัสดีครับพี่
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไร
โทษนะพี่พ่อมึงสิ
เฮ้ยไม่เอานะไอ้เหี้ย
โอ้ไม่เอาหน้า
คุณน่ะผมบอกว่าผมเชียร์เนี่ยลิลลี่สกาเลตอ่ะผมเชียร์คุณนะจริง
ลิลลี่สกา
เมื่อเมื่อกี้ผมก็เจอเขาทิ้งแต่ไม่ค่อยได้
เออบังเอิญโลกกลมผมลิขิตเหรอ
เกียวมากับใครอ่ะ
พี่รู้ป่ะไอคนที่วิ่งมาเมื่อกี้วิ่งมาจากไหนรู้ป่ะ
อ่ะ
เหมือง
ใครคนไหนห้วยแกนะ
เออที่วิ่งมาตรงเนี้ยที่ผมไปช่วยมันอ่ะไอสัตว์วิ่งมาจากเหมือง
ครับพี่ไปแล้ว
รถมันอยู่เหมือง
ไปเตรียมตัวก่อน
สนุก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 
น่าจะครับ
ผมลิขิตนะนะ
ใช่เหรอ
เออใช่ไปดิ
ไหนอะไหนอะเขาเจอเหรอเขาเจอเหรอ
ปั่นจักรยานไปแล้วนู่น
ใครอ่ะคือใครอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ลิลลี่สกาเลตอะไร
ชัวร์เงี้ย
แก๊งไหนอะพี่
สกาเลตการสกาเลตที่ลิลลี่เมื่อวานไปเจอไก่นุ๊กที่ตกปลาไงเยนุ๊กก็บอกบิลลี่จอดก่อนบิลลี่จอดก่อนผมเลยจอดให้เรียบร้อย
เขาก็จอดทุกคนอ่ะ ถูกปะ
พี่โทนี่
ครับ
พี่โทนี่พาน้องมาพาน้องเชื่อมาเหรอ
เขาวิ่งมาหรือเปล่า
คนไหนวะคนนี้เหรอ
ใช่น้องเชื่อค่ะ
เว้ยสนุกเกอร์หัวทับ
จักรยานปั่นจักรยานเล่นจริงเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
สรุปมาเพื่อนถามว่ามาไงวิ่งมาหรือเปล่าใช่ไหม
แล้วถ้ากดไปปั่นในใจคุณได้ไหมนี่ฮะ
วิ่งมาวิ่งมา
เห็นไหม
คือแบบไอ้ที่เหมือนผมไม่คิดเลยนะ
เฮ้ยเฮียรถไม่มีเบรกมั้งใครวะเฮียเซน
โอ้ที่รักกูถามจริงเหอะ
เบรกเบรกมันเบรกมันแตกมันแตก
เฮ้ยอย่าขึ้น
ไปไปเก็บรถเบิกใหม่ก็ได้
นุกเกอร์สนุกเกอร์หัวทับโธ่คุณเรื่องของจริงวะไอ้ยา
เออรถบักก้ารถบักเฉย
เอาขับรถผมไปเฉยเลยอ่ะ
ที่รักแลกกันไหมเขาขอนีออนมาขับที่รักเอาอะไรไปขับได้ไหม
สี่แปด
แล้วสรุปนี่น้องน้องน้องสาวเหรอครับ
เรื่องรถที่กูไม่มีด้วย
แม่นั่นน้องสาวเหรอพี่
เนี่ยกูเรียนกรรม
นั่นน้องสาว
ขายทิ้งไปไป
ใช่
ซื้อสี่แปด
อะไรบอกเป็นน้องสาว
พี่แรปมีน้องกี่คน
ไอ้มืดฝากตัวเลย
น้องเหรอถ้านับเป็นน้องก็
ไอ้มืดไอ้มืดฝากตัวเลยเพื่อน
จริงๆก็มีอยู่คนนึงเลยแต่หายหัวไปเหมือนกันน้องอ่ะ
อ๋อโอ๊ย
อืม
เออจริงเว้ย
ที่อยู่ในตระกูลก็จะมีแค่พี่อะไรครับแล้วก็มีลูกชายคนนึงชื่อหลัง
ถามพี่บิลลี่
มันอยู่ตลอดนะแต่ว่ามันอยู่เฉยๆไม่ได้เพราะมันโดนไล่กระทืบอยู่ทุกวันนี้
พี่น้องของพี่แรปไม่ค่อยมีไม่มีผู้หญิงเลยมีแต่ผู้ชาย
มีไอ้ตู้ไอ้หลอ
เอาเชียร์ไปเป็นน้อง
ไอ้ตู้ไอ้หล่ออย่างงี้นะ
ใช่ตู้ไอ้หล่อไอ้เบ
ช่างใช่ไหมครับ
ยาฮู
อ่ามันไม่ตอบ
ถ้านับเป็นพี่น้องนะตู้หล่อเบคอน
มาไม่ฟาร์มเหรอ
แคทหน้าไม่ขาวเลยอะ
ไปแล้ว
ม้าหนึ่งมีอะไรให้
เอ้ยที่รักนี่
ใช่
ชื่อ
ครับส่วนมากน้อง
เกียวครับ
ไปแล้วนะคะม้า
แปดหนึ่งครับ
อ๋อ
แบบน้องน้องแบบ
เฮ้ยมากอดลูกหนูได้ไงเฮ้ย
อันนี้ชื่ออา เซนครับ
พี่แลน
หนูโดน
แลนแดงไหม
ชื่ออะไรนะเขาชื่ออะไรนะ
ชื่อเกียว
พี่ก็
อ๋อสวัสดีครับ
เมื่อก่อน แก๊งพี่อยู่ลิเบอร์ตี้ไงก็จะเป็นพวกแบบว่า เอ็น ที อาร์
อ๋อ
ไปจบกับใครมา
เป็นเป็นอะไรกันเหรอครับ เป็นอะไร
เราตัวเรียนพวกกูยิงมึงดับ
น้องก็ไปอยู่ เอ็น ที อาร์
เป็นอะไรกันเหรอครับ
ไอ้มืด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 
นี่แต่น้องผู้ชายอ่ะ
ถอยถอยถอย
ตู้วิน
อะไรนะอะไรนะ
ถอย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 
นี่ไงเชิญนี่ไง
นี่กระซิบนะนี่กระซิบนะ
สนุกเกอร์หัวเท้าก
ระซิบนะกระซิบ
ไม่ชอบนะแต่ว่า
ถอยไปไกลต้นตีนไป
ชีวิตจะแบบว่ามีแต่แบบน้องน้องผู้ชายอ่ะสนิทกับน้องผู้ชายแบบทำงานกับผู้ชายได้ได้ได้ไว้
มึงดูสนุกเกอร์หัวทับดิ
เข้าเข้าอะไรอ่ะ
ไอ้มืดไอ้มืด ไอ้มืด
นั่นน่ะนั่นน่ะ
เหมือนเชิญ
ให้เกียรติเขาด้วยเพื่อน
เชิญจะ
ไปไหม
เห็นปะล่ะ
เท่าไหร่อะแบบบางคน
โถใช้ผู้หญิงไปจบแคปกูเหลือเชื่อสนุกเกอร์หัวทับ
เกินไปอะไรเงี้ย
ใช่หรอ
แต่ก็เป็นแบบเหตุผลที่อยู่ในการ
พี่เหรอ
นักเออ
เล่น
เนี่ยเจ้าขอขอแป้งอะดิเจ้าขอแป้งอะดิ
แป๊บนึงครับผมจ่ายค่าช่างแป๊บ
ขอแป้งอะแป้งปะ
ช่างปะนะครับ ได้
หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ด
จะมาตอนไหนเนี่ย เดี๋ยวมาไปเล่นไอดอมไหม
ไม่ไป
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ด
พ่อเดี๋ยวเซิร์ฟก็เรียนนี่ มากลับมาบ้านหลังนี้
ชื่ออะไรนะครับ
เก็บยอน
มันวิ่งกลับไปถามดูดิ
พอดีเริ่มบอก
เก็บยอน
โคอี้ได้ไงล่ะ
น้อยมันวิ่งกลับไปถามด้วยว่าชื่ออะไร
สู้นะครับสู้ๆนะครับ
เฮ้ยเพลงดูดิสนุกเกอร์หัวทับอ่ะของจริงวะ
แต่ไว้เดี๋ยว
เอ้า
หายไปไหนมา
ไว้เดี๋ยวผม
ไม่ค่อย
เอาจริงผม ปกติเอ่อลิลลี่ชอบตกปลาเหรอ
งาน
ปกติผมไม่ค่อยทำงานดำผมทำงานดำปกติผมก็ทำตกปลาแหละแต่ทีนี้ผมไม่ค่อยได้เจอไงตกแถวไหนเหรอ
แก้มขาว
แต่ไม่ค่อยทำงานดำ
ไว้มาเอาโทรศัพท์ที่พี่แวนแล้วก็เลยนั่งคุยกับพี่แวนยาว
แกล้งทำไมนี่
แก๊งอะไรทำไมสีเขียวสีเขียวแก๊งอะไรวะเพลง
ถอดแว่นมองเลยอะ
ไปไหนมาเนี่ย
ตกปลาคุยด้วยครับเพราะ
ปูนมา
เหงาตกคนเดียวผม
หาอะไรเนี่ยเพื่อนน้อง
เออใช่ปะ
เชิญครับ
ลูกเกอร์ตกเคยตกปลาด้วยไม่เคยมั้งไม่เคยเห็น
นี่ไงสนุกเกอร์หัวทับนี่ไงคุณไปส่งเขาดิคุณจะให้เขาออกที่แดนเราเหรอ
ไม่เขามีจักรยานมาเออเก็บได้ไหมล่ะ
คุณเก็บจักรยานสิเออ
เก็บเก็บจักรยานเลยครับผม
และเหลือมันไกลนะคุณให้เพื่อนผมไปส่งดีกว่า
ไปไหนมาเกียวไปไหนมา
มันจะต้าเกินว่ะไม่เอาหรอ
เอ้า
ไปไหนมา
อะไรเนี่ย
ไปจบแคมป์
อ๋อไปกับพี่โทนี่เหรอ พี่โทนี่สรุปยังไงกับน้องเชอรี่อ่ะ
เอาไปไหนแล้ววะ
ยังไงยังไง
ยังไงคือยังไงคือยังไง
ไม่รู้ทำไมได้ยินมาแว่ว
แววเขาบอกมาเหรอ
โอ้ยไอโจไอเวนดูดิเขาสื่อก็ยังมีขอโทษเลยไปขอโทษแสดงว่าตั้งใจ
หนูหนูจะต่อยคนนี้ต่อยพี่กูเหรอ
ๆสรุปยังไงคะ
อ๋อพี่พรพี่พรไม่ใช่แบบนี้พี่พร
เอ้ยไม่ไม่
สรุปยังไงครับ
เมื่อกี้ควันหลงปะเมื่อกี้ควันหลงเมื่อกี้ควันหลงน้อง
พี่
หนูหนูไม่ได้ต่อยไปแล้วหนู
พอแล้วพอแล้วพี่พอแล้วพี่พอแล้ว
หนูใส่เกาะหนูใส่เกาะครับ
ดูดูดิดูดิเอารถไปส่งนั่นน่ะ
มาหลุดด้วย
อ๋อขับรถมอเตอร์ไซค์จะได้ไปช้า
แต่แป้งยังขาวอยู่
พี่บินพี่บิน
ไม่จังหวะเบรกไงจังหวะเบรก
ไม่พอเป็นนี้มันเป็นแผนเนี้ยถ้าไปรถสปอร์ตมันถึงไวไง
อันนี้เหรออันนี้เหรอ
อย่ามาหาข้ออ้างเลย
ไวไง
เออก็ใช่ไง
นี่ก็หลังหลังหลังลีดิ
ไอ้ตัวสูงจัง
เฮ้ยหลังจากคืนเตรียมตัวให้พร้อมด้วยนะมันจะอุ้มกันแล้ว
ฮะ
ที่นั่งอ่ะกับโอเวอร์อ่ะนี่หลังที่คืนอ่ะ
ปล้นไหมปล้นไหม
ปล้นธนาคารใช่
ปล้นธนาคารเหรอสนุกไหมพี่
ตาม่วงด้วยดิ
ปล้นธนาคาร
ดุนะแต่มันต้อง
เรียบร้อย
ต้องมีคน
เรียบร้อย
หลายแผนก
อ๋อ
คนคุ้มกันคนแฮกคนเจาะ
ยอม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 มิ
ครับ
ต้องไปลองเล่น
อยู่ข้างในครับอยู่ข้างใน
ต่อยไอ้สัตว์
เอามาหน้าน้องเอามาหน้ามา
ไม่แข่งกูซะ
หนึ่งเจ็ดอ่ะอ่ะหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดอ่ะ
เป็นเพื่อน
ชื่ออะไรอ่ะ
หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ด
เกียวค่ะ
อ๋อน้องเกียวอ๋อน้องเกียวเหรออ๋อคนนี้เหรอน้องเกียว
ใช่ใช่พี่คนนี้แหละคนนี้
อ๋อคนนี้นะคือน้องเกียว
เก้าเก้า
เรียกอะไรอ่ะเรียกอะไร
เพราะว่ามีผู้ชายแก๊งการเสียชัก
ถูกถูกถูก
ไปโทนี่มาผู้ชายแก๊งการเสียชักไม่ใช่น้องเกียวหรอกครับพวกงงชื่อเกียวไหนวะ
เรียกอะไรครับ
อ๋อไม่ใช่อ๋อ
หนึ่งห้าหกแปดพี่
อะไรมึงเป็นพี่อะไรเนี่ย
เป็นพี่แมวหน้า
มึงมึงมีแฟนแล้วนี่
เฮ้ย
มึงมีแฟนแล้วนี่
ครับขอบคุณครับ
ใช่ปะ
ครับ
พี่ไม่มีลุยวิกตองเลย
มีแต่นี่กันเตอ
มีแต่ไม่ใช่ว่าจะมีเพิ่มไม่ได้
เฮ้ย
เวอร์มืด
ไข่โรตีปะเนี่ยบางมืด
ไข่โรตี
นี่คือมองหน้าไม่ได้เลยเหรอครับ
ตีขายไหมครับเนี่ย
เออ
เดี๋ยวนี้เป็นบังแล้ว
คือมองมองหน้าไม่ได้เหรอ
เออพี่ลำบาก
ได้ครับ
มาน้องจะต่อแต่ยุก็ไอ้โทนี่มันไม่ลำบากแล้วน้องไม่ทน
อุ้ยขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
น้องสาวเองไปไหนวะ
พี่อย่าโดนลูกหลงมาแล้วน้องพี่ขอแล้ววะพี่เราหลังแหกมาเมื่อกี้พี่ขอเลย ดูดิ
เกาะรถด้วยประเด็น
ไอ้เหี้ยนั่นก็แทง
เกาะรถอะดิเกาะต้องเกาะของมาเกาะใหม่
นั่นก็แทงไม่หยุดเลยนะช่าง
เส้นเกาะรถว่ะน้อง
เบิร์นเบิร์นเบิร์น
ที่สุดคุณคุณคุยจริงเหรอ
เบิร์น
คุยอะไรครับ คนนี้เหรอ
อุ้ยอุ้ยใครยิงอะไรอ่ะ
ไม่ไม่ผมว่าทักทายตามภาษา
เหี้ยพี่บิลลี่ดูมันดิ
เซนมันบ้า
ภาษาภาษาอะไรอะภาษาอะไร
ภาษากายครับ ภาษากายคนนี้
ภาษากามหรือเปล่า
ตัวนึง
คือคุณยุผมแค่นั้นแหละ คือผมมาเฉย
ไม่เล่นเลย
ไม่แต่เขาน่ารักคุณก็ลองดูสิ
ๆใช่เขาก็น่าใจดีน่ารัก
เขาดูเขาดูเป็นเออเขาดูนิสัยดี
เออเมื่อกี้ก็ถามเขาอยู่แบบคนมาจีบเยอะหรือเปล่าเขาบอกพอมีไปแล้วมันผ่าน
เขาพูดตรงๆอ่ะ
ผมว่ามีชายผมมีชายผมแดงไหมมั้งไหมไม่มีไม่มีเกือบ
ไม่มีเหี้ยอะไรกูถีบหน้าเลยช็อต
คุณนกคุณนก
ถีบหน้าเลย
คุณนกต่อให้เขามีคนคุยเยอะคุณสู้หรือเปล่าแค่นั้น
ทำไมเขาดูหน้า
ไม่มันอยู่ที่ว่านุ๊กชอบหรือเปล่าแค่นั้นตอนเนี้ยอยู่ที่ว่าคุณชอบไหม
ไอ้เข็มมึงเคย
ไม่ได้คิดจะชอบใครตอนนี้
ไอ้เข็มเคยเห็นลิงปะ
คุณโกหกใจตัวเองอยู่แค่นั้นแหละ
เอียดารามาไอ้สัตว์
ใครวะ
เฮ้ยสวัสดีครับพี่แซม
สวัสดีครับ
ขอขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมครับ
ยังไม่ได้ฟ้องบังนะไอ้แซมเรื่องที่แฟนแกอ่ะงัดล้อรถพี่อ่ะ
แฟนแกเลยเหรอพี่ห่างเหินกันมาก
เรื่องที่คุณหนูแฟนแกงัดล้อรถพี่อ่ะแล้วแกออกตัวให้แฟนแกอ่ะแต่พี่ชอบนะการกระทำนี้
เป็นว่าบุรุษ
ไอ้เหี้ย
กูจะเอาวงนี้กูหนีก่อนเลย
ตรงนี้ไม่เอาดิโดนด่าดิเหี้ย
พี่ฟ้องทำไม
เอาไง
ไม่เอา
เราจะเก็บเรื่องนี้เป็นความลับไหมล่ะ
ความลับดิ
สองแสนได้น้องเลิฟ
น่าจะสองหมื่น
สองพันได้ไหมล่ะ
เลขอะไรพี่เลขอะไรพี่
อันนี้คือรู้เยอะ
พี่มี
ดูเยอะก็ต้องจ่ายเยอะ
ดูดูแฟนพี่ดีอะไร
ทีละสองพันเลย
ไล่ต่อย
เขา
ทำไม
สิบกว่าคนเรียบร้อยสองแสน
เขามาต่อยเราก่อน
เคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อย
ไอ้มิดมึงดูแฟนมึงหน่อยดิเนี่ยเสื้อฟ้าเนี่ยแฟนมึงอ่ะ
ฮะ
เชื่อ
เฮ้ยวิลลี่สัตว์
ไอ้แซมมานี่ดิไอ้พี่เรืองเอาเงินไปสองแสน
ไม่เอากูเลยอ่ะมันไม่เอามุกกูเลย
นั่นแหละนั่นแหละมันมันมันเป็นงั้นแหละพี่มันเป็นงั้นแหละมัน
มันมันมันต้องทำเนียนต้องต้องเนียนเงียบไงไม่งั้นโดนไงงอม
อ๋อ
เออ
ไม่แฟนโทนี่
คนนี้ดิคนนี้คนนี้
จอซาร่า
คนนั้น
ก็เขาบอกว่าเขาเขาจ่ายเงินแก๊งเรา
ใครแมนโทนี่
โดนแน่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 
เฮ้ยผมได้ยินอยู่
เดี๋ยวดิ
นี่เยอะจัง
นี่เหรอนี่นี่แฟนโทนี่ใช่ไหม
เดี๋ยวพี่ไม่ใช่ครับยังไม่ใช่ครับพี่
ไม่แลกเล่นเลย
หมายถึงมันแลกกับรถจัดใช่ไหม
ไม่แลก
ยังยังยังไม่ใช่ครับพี่
ใช่ค่ะ
เป็นอะไรที่ดูตื่นเต้น
ชื่ออะไรนะครับ
เดี๋ยวที่หูออกเถอะ
คุณชื่ออะไรนะ
พี่เกียวเมื่อกี้ผมไปจบแค่ว่าโทนี่แล้วเขาอันนี้เขาก็ทักผมชายอยู่แกงกาเซียสใช่ปะ
ผมถามเขาเนี่ยตอบทำไม
เอาทำไมเนี่ยคุณจะเป็นอะไรอะตั้งแต่คุณเนี่ยไอ้ซันกูจะเล่าให้ฟังเมื่อวานเนี่ยกูอะไปงานร้าน
อันนี้
มาพอดีเลยมาพอดีเลยนี่กูจะเล่าให้ฟังคือก่อนหน้าเนี้ยกูไปงานร้านเมื่อวานนี้ใช่ไหมแล้วจังหวะงานเวลากูไปตามแรงเนี้ยกูจะไปเก็บใช่ไหมเก็บของนี่เขาเจอผู้หญิงเขาจะวิ่งไปคุยไม่ไปคุยไม่ไปคุยใช่ปะ
ทักทายใช้คำว่าทักทายดีกว่า
วิ่งไปจีบ
เออทักทาย
คำนี้ดีกว่าวิ่งไปจีบเออวิ่งไปต่อเสร็จปุ๊บไปแลนเหลืองเว้ยไอ้เหี้ยไปแลนเหลืองกูกำลังเก็บของอยู่
ดู
กูก็งงว่าไอ้เชี่ยนุกนุกเกอร์มันหายไปไหนวะมันจะมีพุ่มใช่ไหมมันก็บางๆใช่ปะพี่ก็เลยวิ่งอ้อมไปตรงที่นากาซากิเขาอยู่มันยืนจีบเมียมึง
เขาไปถามเออชื่ออะไรครับเนี่ย
มันยืนจีบเมียมึงแค่นั้นน่ะไอ้เหี้ย
รู้ว่ารู้ว่าตอบว่าไงเออนี่คุณนุกจำไม่ได้จริงเหรอครับไม่จำไม่ได้ชื่ออะไรหรอก็ที่เอายากันซันตอนนั้นไงอ๋อซันไหนผมไม่รู้จักกัน
เอาเลยเอาเลยเอากูบอกแล้วมันเหี้ยไอ้นุกอ่ะผมจะบอกให้
เธอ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 จำให้ไอ้นุกมันจำหน้าไว้ดิมันเดินเข้าไปหาอีกนี่นี่ให้นุกจำหน้าก่อน
จำได้แล้วโอ้สภาพนี้จำได้แล้ว
เฮ้ยทำไมน้องมดใช้คำว่าสภาพ
จำเสียงก็จำได้แล้ว
ยืนแบบยืนจีบเลยเหรอพี่เนาะ
เออยืนจีบเลยยืนจีบจนไอเชอร์บอกว่าเอ้ยนี่คุณจำนี่คุณจำเชอร์ไม่ได้จริงเหรอที่นี่เขาก็ยืนมึนไปแล้วอยู่ยืนมึนอยู่ไอ้เหี้ยจำไม่ได้ผมเลยบอกเฮ้ยนุกไอ้เหี้ยแฟนน้องไอ้สัสดูดิกูบอกแล้วมันมุ่ง
หนักแล้วไปเพลง
คุณจะหนักมากนะเดี๋ยวนี้
ตะคิวกินเลยใช่แบบ
มากกับพี่เหรอ
คุณโดนของผมให้คุณ
ไม่พอแล้ว
มาแล้ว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 พี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เป็นเรื่องผู้หญิงขนาดนี้เฮ้ยเฮ้ยรถสวยนะนี่
รถอะไรวะ
เฮ้ยรถโคตรเท่
ที่บาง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 
เฮ้ยรถอะไรอ่ะคันนี้อ๋อไอแปดนี่หว่า
อ๋อไอ้คันนี้ไงไอ้สามไอ้ที่รถบังอะที่ออกตัวรถฟรีอะ
ทำกัสโซปูโร
ฮั
นกันซาโกลา
เป็นไรอ่ะ
โดเกตา
คนละภาคคนละภาคคนละภาค
จัด
คนละภาคคนละภาค
คนละเรื่องเลย
คนละภาค
อันนี้โตเกียวดิฟอันนี้โตเกียวดิฟอันนี้โตเกียวดิฟ
คนละภาคคนละภาค
อ๋อนี่คือโตเกียวดิฟดูหนังมาเหรอซื้อซื้อรถมาดูหนังมาเหรออันนี้
แต่ว่าใครชอบชอบชอบแล้วแต่
อ๋อนี่ไม่ให้ไปส่งการเถอะ
ลิ้นเป็นไรอ่ะ
ซีวิกเหี้ยคุณโคตรเก่าเลย
นะคะ
จะออกกับเชอที่นี่ไหม
ซีวิกเฮียคุณไอ้เฮียคุณโดนรถเราหายหรือเปล่าบาง
กับกับกับพี่เชอร์ก็ได้
ยอมรับนะ
แล้วแม่กับพี่เชอร์ทำไม
ดีกว่าเพื่อน
นิดหน่อยเพื่อน
ยอมรับนะรถแกได้นะยอมรับอย่างนึงนะรถแกได้นะ
เราดูทางตรง
พี่เชอร์ก็กลับแล้ว
เราดู
อะไรนะเพื่อน
ไม่ก็ต้องแม่กับพี่เชอร์ได้ไหม
เฮียสู้รถมึงไอสัตว์
ใช่เรานั่งดูได้ไง
วิ่งสองร้อยหกสิบสุดตีน
ไม่เป็นไรเขากับกับพี่เชอร์ก็ได้
เฮียคุณรถมันพังเอาไว้เฮีย
มันกระโหลกเลยเฮียมันแข่งรถมาพูดกันเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแข่งรถเฮีย
เอ้ยสมมติถ้าไม่ให้กลับอะครับแบบว่าไม่ให้กลับได้ไหม
แข่งอยู่ให้บอกเฮ้ยแป๊บนึงเหรออย่างเงี้ยเหรอ
แข่งรถกันพี่บอกแข่งรถกันใครถึงหลายเขียวก่อนอยู่ดีพูดแป๊บหนึ่ง
อะไรไม่ให้กลับ
ก็เดี๋ยวไปส่งก็ได้ครับได้กลับตอนไหน
หัวอะไรสัส
โอ้พี่รู้ว่าเอาจริงวะ
ไอ้ตายตายไอ้ไอ้ไอ้รถกูเลอะหมดเจอเจอในประเทศดีกว่าเพื่อน
พี่พี่หลังเที่ยงคืนนะครับเตรียมตัวด้วยมันจะอุ้มกันละ
เรื่องเรื่องแพนกวินมาแล้วนะ
อะไรนะ
แพนกวินไหนแพนกวินอะไรนะ
จะลืมบอกชอบ
เออ
กินได้น้อง
พี่
ฝาฝาโปงไม่ได้ฝาโปงเลย
พี่ดิเดี๋ยวเก็บรถนะพี่จะได้ไม่ต้องพัง
เฮ้ยเฮ้ยโลไป
เราก็โหเลยพี่
โลไป
อะไรอ่ะ
กูไม่โคตรแรงเลยว่ะไอ้สัส
ยี่อะไรไฟลุกเลยอ่ะ
มีสูตรแบบ
ไดตัดไดตัด
แรงจนไฟลุก
เชตีเอ็มไลน์ไปแล้วมันไม่ติดอ่ะ
ตีไปกี่ทีแล้ว
โอเคไม่แข่งไม่แข่ง
พูดร่างธรรมดาอยู่ร่างธรรมดาอยู่นะร่างธรรมดา
ต้องสมัครหรือว่าต้องสมัคร
อ่านะครับ
ไอเบียไม่มีเลยครับเก็บเพชรอยู่
พี่ขายนะพี่ไม่พี่ขายนะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เท่าไหร่เท่าไหร่โจเท่าไหร่นะ
มันขายเพียงสองแสน
แสน
ไอโจบอกแสนห้าไง
แสนสี่
เออแสนสี่นี่ไงบอกแสนสี่นี่ไง
อะไร
ฮัลโหลเพื่อนระวังทำไมแก้มขาวขนาดนั้นล่ะครับ
เอ้าก็พี่เป็นคนแกล้งอ่ะ
ก๋วยก๋วยเตี๋ยวไม่ก็น่ารักดีไม่น่ารักตรงไหน
เอ้าขำทำไมอ่ะ
ไม่ก็บอกพี่พี่ก็บอกแล้วว่าเหมือนเดิมถึงไม่ปะแป้งกับไม่ปะแป้งถูกไหม
อืม
มันก็เหมือนเดิมแบบว่าปะแป้งกับไม่ปะแป้งมันก็เหมือนกันถูกปะ
ทำไมอ่ะ
มันก็ยังน่ารักเหมือนกันไงถูกไหมครับ
ไม่รู้ไปแล้ว